ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เป็นสมาชิกใหม่แล้วกัน คือจริงๆไม่ทราบเลยว่าจะต้องมาพูดอะไรอย่างนี้ด้วย <laughs> เพราะว่าเข้าใจว่าก็คือเหมือนมาฟัง พี่ๆที่อยู่ในหนังสือแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ก็พอดีโชคดีได้เจอพี่เสี่ยวอิง แล้วก็พี่เสี่ยวอิงชักชวนมา ก็คือปกติตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แล้วก็ไม่ชอบเลยก็คือ public speaking เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลย แล้วก็ ต้องการที่จะแบบเอาชนะตัวเองในส่วนนี้ในการที่แบบเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆมันก็คือเรื่องธรรมดาทั่วไป การไปพูดข้างหน้าก็คือแค่การแบบแชร์สิ่งที่เรา เคยผ่านประสบการณ์ต่างๆ มาคนอื่นก็จะได้เหมือนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็พยายามหาวิธีเคยมอง เคย search หาอินเทอร์เน็ตหาคอร์สหาอะไรต่างๆว่าจะทำยังไงให้เราแบบเหมือน เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น จน <laughs> เคยจริงๆอยู่ที่ทำงานเก่าเคยไปจอย Toastmaster เหมือนกัน แต่ว่า มันยังไม่ค่อยได้ผลหรือว่าอาจจะใจยังไม่ได้หรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ยังรู้สึกไม่ได้เต็มที่ จนกระทั่งมีโอกาสได้มาอ่านหนังสือของอาจารย์บัณฑิตเหมือนกัน เรื่องเชื่อมั่นในตนมีเล่ม1กับเล่ม2คือรู้สึกว่าได้อะไรที่เยอะกว่าการเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง คือเขาจะสอนให้เราเนี่ยคิดในลักษณะที่ คนทั่วไปก็คงเรียกว่า positive thinking ก็คือให้คิดในแง่บวก ให้ไม่ต้อง compare กับใคร ให้ไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะคิดอะไรยังไง คือถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้เป็นในแง่ลบ ก็คือให้ทำไป แล้วก็ไม่ต้องที่จะไปเปรียบเทียบกับใครต่อใคร เพราะมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ว่าจะต้องมีคนที่ดีกว่าเรา แย่กว่าเรา ก็คือให้มุ่งอยู่ที่ตัวเองเป็นหลัก ก็เลยรู้สึกว่า คือจริงๆหนังสือ2เล่มนี้เพิ่งอ่านจบไปเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมา แต่ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราได้อะไรที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สพี่บัณฑิตเหมือนกัน คอร์สอะไรคอร์สที่แล้ว แบรนด์ personal branding ใช่ก็คือจริงๆเข้าใจว่าหนังสือของพี่บัณฑิตส่วนใหญ่เขาจะแบบเหมือนเป็น combination ของหลายๆอย่าง คือสอนให้คนเนี่ยคิดในแง่บวก แล้วก็ จะมีไกด์ต่างๆหลายอย่าง ก็คือค่อนข้างชอบตรงนั้น คือถ้าเข้าใจว่าในนี้หลายๆท่านก็คงอ่าน คงจะอ่านมาเยอะกว่านิชาเองด้วย ก็ถือว่านิชายังอยู่ในขั้นเริ่มต้น <laughs> คงต้อง ฟังจากหลายๆคนมากกว่าว่าอ่านอะไรมาแล้วจะได้แบบไปตามเก็บตรงนั้น คือค่อนข้างขี้เกียจนะ <laughs> จริงๆเราไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ <laughs> ก็จะพยายามอ่านให้ได้มากขึ้น เพราะรู้สึกว่าหลายๆท่านก็ได้อะไรจากการอ่านเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะพยายามต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ
ช่วงคือที่คนอยากจะมาเสวนาอะไรมีการเสวนากับพี่อิงไปเซนนี่อะไรนั่น
เอ่อ